เป็นเวลากว่าเกือบปีแล้วนะครับที่ผมใช้ Strandberg นะครับผม Essential ตัวนี้มานะครับ โดยที่ผมใช้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่น Mickey Mouse นะครับ อย่าถามว่าได้จากไหนนะครับ ได้จากบ้านตัวเองนี่แหละครับ เลือกกีตาร์ตัวเนี้ยก็คือมาจากว่ามันเป็นสีแดงที่สามารถทำเป็นโทน Mickey Mouse ได้นะจริงๆไม่ใช่โทน Mickey Mouse หรอก คือแค่ใส่สัญลักษณ์นิดนึงเนี่ยก็ดูเป็นความ Mickey Mouse เลย วันหนึ่งเนี่ยผมก็เลยอยากที่จะมีการโมกีตาร์นะครับ จริงๆไม่เรียกว่าโม เรียกว่าหาพ็อปให้กีตาร์มาเสริมนะครับ เราก็เลยมีชุดนี้ครับ Mickey Mouse <laughs> เกี่ยวอะไรวะ กีตาร์เสียงดีเนี่ยมันอาจจะไม่พอละ เราจะต้องมี prop นะครับที่เหมาะกับการเล่นกีตาร์ด้วยนะครับ ก็จะคุมโทนนะแดงดำอะไรประมาณนี้ก็คือ Mickey Mouse นะครับ ก็วันนี้เป็นเซตของ Pop Mart นี่เป็นแพ็ค 12 ตัวเลย แล้วก็จะมี secret ตัวหนึ่ง โดยที่ตอนแรกเนี่ยว่าจะเอาตัวเดียวนะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงโดนยั่วยุมานะครับ จนได้มาครบทุกตัวเพื่อมาใส่ตู้ อ่ะโอเค แกะกล่องเลย อันนี้ก็เหมือนเป็นครั้งแรกที่ผมซื้อของ Pop Mart เพราะว่าปกติอะก็จะแบบเหมือนซื้อแยกเป็นกล่องเล็กๆ แบบไม่ได้แพงมากนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เล่นของแนวนี้นะครับ ซึ่งให้มันจบที่แค่นี้พอแล้วนะครับ โอเคแกะเปิดออกมาแล้วว่ะ ซึ่งเหมือนกับกล่องเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดเหมือนแบบขายแยกได้อะโอเค ยังไงต่อวะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมไปให้มืออาชีพแกะให้ดีกว่านะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวแกะเป็นโค้งนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาเปิดกล่องพร้อมกัน โอเค เดี๋ยวมา โอเคนะครับ ไปงานแงะมาเรียบร้อยแล้วนะ มาเปิด ฟึบเหมือนอันนี้มันพับตรงนี้ปะข้างในมาก่อน เดี๋ยวมือบอลกล่องดีๆ กูทำพังหมด ข้างในนะครับเป็น12 ตัวนะครับ คือเหมือนตัว secret เนี่ยมันเป็นตัวไม้ ไม่รู้ผมจำผิดหรือเปล่า แต่ว่าไม่อยากได้นะครับ คือในบรรดาทั้งหมดเนี่ย ไอตัว secret ไม่อยากได้นะครับ ขอให้ไม่เจอแล้วกันนะ ขอให้ได้ตัวที่อยากได้ครบ คราวนี้เรามา mark กันก่อนว่าอยากได้ตัวอะไรบ้าง มีไหมไม่อยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษไหม ถ้านี่แน่ๆนะ Candy Mickey Balloon Prince Muppet ยิปซัมไอตัวที่มีความเป็นมิกกี้แบบ ดั้งเดิมอ่ะ เนี่ยคืออยากได้หมด ส่วน Robot Snowman Lemon Jade นะ Jade ป๊อปคอร์นอันนี้ก็ได้อยู่นะ คือที่เฉยๆ ที่เฉยๆเลยคือ Ghost นะที่มันเป็นกิกกี้ที่คลุมผ้าคลุมอยู่ แล้วก็เลมอนเลมอนมิกกี้ เนี่ยเฉยๆ เอาที่ที่สุดที่ผมชอบคือ Prince มิกกี้คือผมชอบโทน น้ำเงินแดงนะอะไรพวกนี้แบบโทนกัปตันอเมริกา มันจะเป็นโทนที่แบบเป็นสีพระเอกอะนะครับ แล้วก็บอลลูนนะบอลลูน บอลลูน แล้วก็ยิปซัมนะ Prince บอลลูนยิปซัมนะครับ3ตัวนี้ นะอันนี้คือของผมนะส่วนเจ้าของเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะต้องการตัวไหน secret น่าจะเป็นตัวไม้ไงไม่รู้ได้เปล่าโอเคเราเรียงจากซ้ายไปขวา นะมาทีละกล่อง โอเคครับผมขอเอากล่องไว้ข้างหลัง นะ นี่ตัว secret อย่างที่ว่า โอเคมา เรามาเปิดดูกัน นะครับ กล่องที่หนึ่งโอ้ต้องแกะเลย ไม่มันเป็นกาว ไม่อ๋อเป็นอันนี้ จะมีที่เปิดเหมือนขนมไม่เจอละ
เปิดมาอย่าเพิ่งเห็นการ์ดนะ มันจะมีการ์ดด้วย
หรอแต่อันเนี้ยมันดึงแควกทีเดียวเลยใช่ไหมจากการวินิจฉัยมานะครับก็คือให้แควกออกมาเลย
ระวัง มันจะมีเส้นกาว
นะโอเค ตรงนี้ นะครับเปิด เรียบร้อย คือมันเหมือนกับว่ามันจะมีการ์ดอยู่ข้างในนะครับผมจะพยายามไม่ดูการ์ด แล้วก็ลุ้นตัวข้างในเลยนะเปิดเข้ามานะครับ ให้ดูให้เห็น อันนี้มี ถุงกันชื้นนะครับแล้วก็เหมือนเป็นตัวของมันเลยมันมีการ์ดอยู่ข้างในผมแต่ยังไม่มอง ไม่อยากเห็นไม่อยากเห็น ความไปทางนู้นก่อน นะ มาแล้วตัวแรก ตัวนี้ แกะมา ตัวอะไรเอ่ย จับขาละ Robot มิกกี้โอ้ เฮ้ยพอเป็นตัวจริงสวยนะคือมันดูหมองๆเพราะเขาตั้งใจเปล่าวะ แบบทำให้ดูเก่าๆอ่ะ นี่ลองดูงาน เหมือนทำให้มันมีความเก่า นิดนึง นะครับ เป็น Robot มิกกี้ที่ไม่อาบน้ำนะแต่โทนดีนะ โทนดี โอเคแล้วก็ยืนได้ด้วยตัวเองดีมาก นะครับ ตัวที่หนึ่งเดี๋ยววางทางนี้ก่อน อ๋อแล้วมีการ์ดนะครับอันนี้คือตัวการ์ด ของเขา นะ คือทุกตัวเนี่ย จะมีการ์ดนะครับของเขาเองนะครับตัวต่อไป อึส อย่าดูการ์ดห้ามดูการ์ด ต้องลุ้น ตัวที่อยากได้ยังไม่ออกนะครับเปิดตัวเดียวลุ้นยังเลย อึส หนึ่งสองสามฟึบ Snowman มิกกี้ อันนี้ แสดงว่าไอเนี้ยเก่าเก่าแบบตั้งใจนะไอตัว robot เนี่ยคือตั้งใจทำแบบทำให้มันเก่าดูเหมือนขึ้นสนิมนิดนึงเพราะว่าตัว Snowman เนี่ยคือใสใหม่นิ้งเลย อันนี้เป็นความตั้งใจว่ามิกกี้แบบ หมองนิดนึงนะครับแต่สวย นะครับ นะเพราะว่าอย่างสังเกตตามร่องนิ้วเนี่ยมันก็จะมีเหมือน สีนะครับของถุงมือที่เหมือนผ่านการใช้งานมานะครับ นะไอ้ robot มิกกี้แรงงานนะครับส่วนนี้ Snowman อันนี้จะเหมือน ผิวเป็นแบบ พลาสติกแบบเงาๆเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมไม่ได้อยากได้ <laughs> นี่การ์ดของมัน ชื่อ นะครับการ์ด Snowman มิกกี้ อย่าได้ secret เฮ้ยหรือว่ามันมีราคาวะเดี๋ยวค่อยไปจบคลิปแล้วค่อยไปดูว่ามันมีราคาหรือเปล่า เปิดมา หยิบถุงขึ้นมา เฮ้ย เลมอนแน่นอนเพราะว่ามันมีอะไรแยก นี่ไง อะไหล่แยกของเลมอนจะมีแก้วน้ำจะมีน้ำจะมีตัวเลมอนแล้วก็มีหลอดให้มาประกอบ คือเขาแยกมาเลยมีแก้วนะเห็นไหม เสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวน้ำข้างในแล้วก็หลอดเป็นหลอดแบบหักเลยนะ แล้วก็ เลมอนไว้เสียบข้างแก้วแล้วนี่น่าจะเป็นฐานเพราะว่า มันไม่น่ายืนได้ตัวนี้ เปิดการ์ดไปเลยแล้วกันนะฮะหยิบการ์ดมาเลยนะตัวนี้ ชืบ เลมอน ถ้าการแกะอะไรพวกนี้ไม่ถูกใจแบบคนในวงการผมขออภัยด้วยนะครับผมเล่นไม่เป็นแล้ว <laughs> ผมแค่เป็น reaction คนทั่วไป นี่โอ้มีกัน นะมีการกระแทกมาให้ด้วย ใช่หรือเปล่า โอเคโทนโอเคนะโทนโอเคเลย นี้มิกกี้เลมอน เลมอนมิกกี้ นี่ครับ โทนดีสวยใช้ได้เลย คือจะต้องถือแก้วน้ำ body เนี่ยจะเป็นขาว ขุ่นๆแล้วก็มี น้ำเลมอนอยู่ข้างในนะ ตัวมิกกี้ตัวนี้ นี่ยังไม่ได้โทนที่คู่กับ Strandberg ผมเลยนะ <laughs> โทนยังไม่ได้เลย นะก็คือไอของอะไรตะกี้ก็คือ มาทำเป็นแก้ว นะมีตัวน้ำข้างในมีหลอด ใส่ที่มือ ถ้าผิดพลาดก็คือใส่มะนาวผิดข้างแค่นั้นเอง นะ ลองดู นะ พอตัวจริงสวยนะถึงจะไม่ได้อยากได้สีเขียวมิกกี้สีเขียวหรอก แต่ว่า ก็เข้าธีมกับเพื่อนๆได้ อึส ผิวมันๆ บอลลูนมิกกี้นี่บอลลูนมิกกี้ น่ะตัวที่อยากได้มาแล้วหนึ่ง บอลลูน โอ้ detail ของเขาก็คือเราดูที่หน้ามิกกี้อ่ะจะเป็นเส้น คือเส้นมันเหมือนแบบนึกภาพลูกโป่งอ่ะมันก็จะมีเส้นที่เหมือนเป็นเส้นขอบของพลาสติก เป็น ลูกโป่งมิกกี้นะแล้วด้านข้างก็จะมีจุก ไอ้ตรงนี้ที่เรามัดลูกโป่งตรงนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเชือกสลัดถือเนี่ยตัวหางเป็นเชือกสลัดถือแล้วก็ตัวตึงๆนะครับคือเติมลมมาเต็มนะ เติมลมมาเต็มเลยอันนี้เป็นตัวหน้ากล่องเลย นะตัวนี้เลย นะโอเคได้ละหนึ่งในตัวที่อยากได้ เข้าใจอารมณ์คนแกะกล่องละ มิกกี้เอ้ยผิวด้านผิวด้าน1 2 3ฟึบ อ๋อ Ghost มิกกี้ นะ ตัวนี้คือเหมือนเป็นมิกกี้ปกติแหละแต่ว่า เหมือนมีผ้าคลุม แต่ตรงผ้าคลุมเนี่ยมีเส้นขอบด้านข้างเห็นอย่างชัดเจนนะ ตรงผ้าคลุมตรงนี้ แต่ก็มันไม่ได้แบบ ขัดตาขนาดนั้นนะเพราะว่ามันก็ดูมี detail ความยับความอะไรพวกนี้โอเคนะคือพวกที่แบบมีอะไหล่อะไรมาให้ก่อนเนี่ยคือแบบจบเลยรู้เลยคืออะไร ไม่ได้ลุ้นเลย ผิวลื่นๆ เฮ้ยหางมีขยงขยัก1 2 3ฟึบ อ๋อมัฟเพดมิกกี้ อันนี้โอ้ตัว skin ของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบตุ๊กตาหุ่นเชิดอะนึกออกไหมมัฟเพดตุ๊กตาหุ่นเชิดเนี่ยตรง skin มิกกี้ก็จะ มีเหมือนแบบเป็นผ้าถัก นะเอามา อย่างนี้ แล้วก็หูแหว่งนิดนึงก็โดนเอาผ้ามาแปะ นะ เหมือนเป็นตัวเดียวในซีรีส์นี้ที่นั่งนะ เป็นตัวเดียว ที่นั่ง นะครับ มีใส่กางเกงนะรายละเอียดก็มี นะครับจนถึงหางเลยเนาะตัวแบบแนวผ้า โอ้นี่ไงความเป็นมัฟเพ็ตนี่ดูถุงมือเขา ถุงมือเขาก็จะมีรอยเย็บ เนี่ยคือให้มันเป็น ไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะก็จะมีด้าย ตรงถุงมือนี้ด้วย นะเพื่อให้แสดงความเป็น ตุ๊กตา นะจริงๆโอเค ตัวนี้ ชอบไหม นะครับใครชอบตัวไหนนะพิมพ์บอกได้นะ นี่คือ ผิวมันๆเลื่อมๆมีสักๆอยู่ชิ้นเหมือนเป็นชิ้นแยกฟึก เจดมิกกี้นะ หรือมิกกี้หยกนะมิกกี้หยกนะครับ ในตระกูลหยกเนี่ยมันจะมี เนื้อข้าวต้มเนื้อวุ้น นะอันนี้ออกแนวเนื้อวุ้นไม่ได้ใสมากนะครับ ถ้าเขียวแบบเข้มกว่านี้เราใส่กว่านี้ก็จะเป็นมิกกี้หยกเขียวจักรพรรดินะครับ <laughs> อันนี้ยังเกรดไม่สูงมากเรามาดูเอ๊ะไอที่มันแยกออกมานี่คืออะไร อ๋อค้อน เคาะตัวเองให้ออกมาจากหยกเดี๋ยวผมใส่ค้อนให้เรียบร้อย ค้อนอันนี้ นะครับ ซึ่งใส่ไม่ยากใส่ไม่ยากตัวหยกเนี่ยตัวหยกเหมือนเป็นยางนะ ยางนิ่มๆคือสามารถขยับแขนได้นิดนึงเพื่อจะได้ใส่ค้อนเข้าไปได้ คือตอกตัวเองออกมา แต่ถ้าแบบกระเทาะหินออกมาก็ได้หยกเนื้อนี้ก็เฮกันแล้วนะครับ นะคนเล่นหยกน่าจะรู้กัน เฮ้ยมีอะไรคุม เหมือนมี อะไรแข็งๆอยู่ข้างนอกเป็นผ้า เฮ้ยเหมือนอันนี้มีกรอบมาให้เลยหนึ่งสอง อ๋อกันกระแทกป๊อปคอร์นมิกกี้ ป๊อปคอร์นมิกกี้อันนี้มากันเพราะอ๋อเพราะมันมีขอบที่น่าจะแตกง่าย นะดู รายละเอียดขอดูหน้าหน่อย ตัวหน้านี่ก็โอเคผิวได้เอ้ยนี่โทนดีนะอาจจะเข้าใจละเพราะว่าตรงขอบเนี่ยมันน่าจะหักง่ายก็เลยมีการกระแทกมาให้ หน้าตาสดใสนะครับไม่มอง นะโอเค ไปที่ตัวสุดท้ายตัวที่ผมเล็งไว้เหลือที่ยังไม่ออกเหลือ Prince Mickey Candy Mickey ยิบซ้ำไม่เหลือเยอะเหมือนกันเนี่ย โอเคมา หนึ่งสองสาม จับก่อนจับก่อน มีการกระแทกให้อีกแล้วมีพลาสติก คุมการกระแทกให้ ผิวมิกกี้มันๆหยิบออกมาหนึ่งสองฟึบมาแล้วแคนดี้มิกกี้ โอ้โห หัวนี้เยิ้มเลย <laughs> ถ้าอย่างนี้มันต้องมีไอ้นั่นดิคาถาอันนี้อารมณ์เหมือน เค้กป่ะเพราะว่าคุณลองดูนะมันจะมีเหมือนช็อกโกแลตอะซึ่งเขาทำเป็นสีดำไปเลย ซึ่งเหมือนเยิ้มๆมาแล้วก็แต่หน้าตาเรียบปกติเนี่ยด้านหลังหัวก็จะมีความแบบเป็นคลื่นๆที่เหมือนเราราดซอสช็อกโกแลตลงมาอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมคลื่นๆของมัน เนี่ย detail candy มิกกี้ นะแล้วก็ตรงไอ้ตรงกระดุมผมไม่รู้ว่าเรียกกระดุมของมิกกี้หรือเปล่าก็จะมีความแบบเยิ้ม ไอ้นี่คือมิกกี้โดนแดดหรือเปล่า นะทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะเห็นไหมจะเยิ้มนิดหนึ่งตรงกระดุม สีเหลือง หางปกตินะแล้วก็มีเยิ้มมาตรงขาอันนี้ละลายแล้ว นะมิกกี้ละลายสีตกสีตก นะ ตรงไอ้ท็อปปิ้งผมไม่รู้มาเรียกอะไรแต่ผมเรียกมันตอนท็อปปิ้งอ่ะนี้ก็จะมีแบบนูนๆนิดนึง นะครับตรงนี้ก็มีโอเค ได้ละ จับก่อน มีการกระแทกอีกแล้วอันหลังนี้จะเป็นแบบ ตัว detail เหรอ1 2 3มาแล้ว ยิปซัมมิกกี้นี่ ตัวเนี้ยจะเป็นอารมณ์เหมือนมิกกี้ยังระบายสีตัวเองไม่เสร็จนะเดี๋ยวหยิบของอะไรมา ประกอบร่างให้เรียบร้อยก่อนผู้กัน กำลังระบายกางเกงตัวเองอยู่ ถาดสีซึ่งนี่เนี่ยโทนมิกกี้เลย ก็คือโทนสแตนเบิร์กเลยสามสีก็จะมีดำเหลืองแดงแล้วก็ถาดสีขาว ใส่นิ้วโป้งใส่ ชึบนี่เรียบร้อย เรามาดู detail ตัวนี้กัน นะตัวนี้พื้นแบบเป็นขาวทั้งหมดเลยมีเห็นเส้น นะเส้นต่อกันเล็กน้อยนะครับไม่เป็น จุดเด่นอะไรนะครับแล้วก็สีดำที่เหมือนระบายสีตัวเองไม่เสร็จกำลังระบายกางเกงแล้วเหมือนทำมาเฮ้อ นะด้านหลังก็นี่กางเกงก็ยังระบายไม่เสร็จนะอันนี้คือ1ใน2ตัวที่ผมชอบที่สุดในชุดนี้ก็คือตัวยิปซัมแล้วก็ตัวปรินซ์นะครับซึ่งเราต้องมาลุ้นนะครับ ว่าจะมี มิกกี้เจ้าชายออกมาไหมนะครับ ไปต่อ มีเหลือฮาโลวีนกับปรินซ์ ถ้าได้2ตัวนี้ก็ไม่ได้ secret นะครับ เฮ้ยมีของแยกออกมา ยกไว้ก่อนไม่ดู มีการกระแทกอีกแล้ว มีการกระแทกอีกแล้ว โอ้สี่กล่องเหมือนสี่กล่องหลังวะ3-4กล่องหลัง1 2 3 yes มาแล้ว เห็นไหมโทนมันดีโทนมันดีมากน้ำเงิน นะแล้วยืนเฉยๆอย่าทำอะไรเยอะผมชอบนี้อย่าทำอะไรเยอะเดี๋ยวอุปกรณ์มาต่อให้เรียบร้อยก่อนนะดูรายละเอียดตัวนี้กัน นะครับตั้งแต่ตรงหัวเลยอันนี้เป็นมิกกี้ที่มีแบบผิวปกตินะครับแล้วก็มี มงกุฎ หน้าตาสดใสปกติ Detail ชุดออกฟ้าเนอะนะ ตัวดาบ ให้แกตัวนี้กางเกงไม่แดงกางเกงออกน้ำตาลนะครับกางเกงแดงก็จะเด่นเกินไปนะ มานี้ นะมิกกี้ Prince มิกกี้ นะได้ละ โอเคตัวต่อไปอะไรก็ได้ฮาโลวีนก็ได้ secret ก็ได้แล้วแต่อะ มากล่องสุดท้ายลุ้นกัน จะเหลือฮาโลวีนนะครับ กับ secret เลย secret ที่ก็ไม่รู้คืออะไร ฮาโลวีนคือนี่คือจะมีหัวฟักทองนะแล้วก็มีปีกค้างคาวแล้วเนี่ยหรือไม่ก็เป็นตัวนี้ลุ้นกันนะครับ ผิวมัน 1 2 3ฮาโลวีนเรียบร้อย ฮาโลวีนมิกกี้ นี่ตัวนี้หัวฟักทอง นะหน้าตามิกกี้ปกติเหมือนเดิมนะครับเป็นผิวดำแบบด้านนิดนึงนะ ตรงปีก นะแล้วก็ทำเป็นปีกนะมิกกี้จับปีกไว้อยู่ นะ ก็ที่เหลืออันนี้ไม่ได้มีอะไร เป็นจุดเด่นนะก็มีหัวฟักทองนะครับดูมิกกี้ ตัวนี้ เป็นยังไงบ้างชอบตัวไหน นะเดี๋ยวผมเอามาตั้งรวมกันนะครับทุกตัวตรงนี้ก่อน โอเคครบไหมครบ กี่ตัวเนี่ยเท่านี้นะครับการเล่นกีตาร์ของผมเนี่ยก็จะนะครับดีขึ้นนะขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะเรามีพ็อป ที่เกี่ยวกับมิกกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคนดูชอบตัวไหนเนี่ยก็ลองบอกเข้ามาได้นะครับผมนะตอนนี้ก็ขออนุญาตไปเล่นกีตาร์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มี prop เรียบร้อยแล้วนะครับก็ sound ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับประมาณเท่านี้นะสวัสดีครับ